ของธุรกิจเนี่ยการจะคิดสิ่งอะไรใหม่ๆที่ไม่ให้เหมือนใครเนี่ยบางครั้งมันเป็นการยากยากมากๆใช่ยากมากแต่ว่าเราจะหันมามองมุมมองที่มีอยู่แล้วเนี่ยแล้วมาคิดหามุมใหม่ที่ขึ้นมามองแล้วมาประยุกต์ใช้มาดัดแปลงแล้วทำให้มันเกิดเป็น
ไม่มีทางยากยากมาก
product ตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะดีกว่าแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าเราต้องใช้วัตถุดิบที่มาจากประเทศไทยส่วนหนึ่งที่หาได้จากประเทศไทยนะคะทั้งหมดเลยจากดูว่ามันเป็นสินค้าที่แบบวัตถุดิบเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไปเราคิดถึงอนาคตว่าถ้าต่อไปเราขายดีเนี่ยวัตถุดิบเราจะมีสำหรับ support เราไหมป้อนไหม
โอ้ มีอยู่แล้วครับขอให้มีคนซื้อครับ
ถ้ามีมากมายเนี่ย ใช่เราต้องคิดถึงตรงนั้นด้วยนะคะในการทำแล้วเราจงภูมิใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยพยายามให้มันเกิดอัตลักษณ์คือหมายถึงว่าเป็นตัวตนของเราที่ถ่ายทอดออกมา
ของเรา
พยายามจะไม่ไป พ้องคล้ายหรือว่าไป ก๊อปปี้กับคนอื่นเนี่ยมันจะเกิดการล้นตลาดเกิดขึ้น
โอ้ยคนจีนเขาก๊อปปี้ครับเห็นขายดีเลยจีนฮะ
ตอนนี้กรรมสนองแล้วค่ะเห็นไหมคะ
อ้าวทำไมฮะ
<laughs> ทุกคนพอบอกจีนส่ายหน้าหมดเลยหนีหมดเลยในวงการธุรกิจนักธุรกิจใหญ่ๆก็บอกพอบอกว่าคบกับจีนนี่ ก็คิดดูก่อน
อ๋อ
จะด้วยอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะ โอเคเรื่องที่ผ่านมาเราอาจจะไม่พูดกัน
อ้าวโอเคโอเคไม่
นะคะมันก็
แนะนำแนะนำแนะนำฮะ
ใช่แนะนำว่าอยากจะหาอะไรที่มันบ่งบอกความเป็นตัวตนของเราแล้วสิ่งที่เราถนัด
คุณต้อง เคารพตัวเองอย่าไปก๊อปปี้ใครนะฮะ
เคารพตัวเองเคารพ ใช่ค่ะเพราะว่าการที่ทำมามีคนทำมาแล้ว10เจ้าเราเป็นเจ้าที่11ไม่เกิดประโยชน์อะไร
ครับ
นอกจากจะทำให้ราคามันตกลงมาแล้วเนี่ย ก็ไปผจญกันอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมันก็จะตันในที่สุด
ฮะ
นะคะ
ทำยังไงจะได้ขายสักอันละหมื่นฮะ
อันนั้นต้องฝังเพชรค่ะ ลูกตาอาจจะฝังเพชรอาจจะถึงหมื่นได้
ทำไมผมถึงถามนี่เพราะอะไรรู้ไหม
<laughs>
ได้ยินผู้บริหาร ประเทศท่านหนึ่งว่า อยากจะมีความฝันเห็น สินค้าไทยเนี่ย ผ้าขาวม้าหรือว่าเสื้อ ทั้งหลายเนี่ยตัวละหมื่นขายแพงๆถ้าละหมื่นจะทำไงฮะ
ก็เปลี่ยน
แบรนด์
สร้างแบรนด์ แล้วก็ อาจจะมีการดัดแปลงลูกตาเนี่ยอาจจะไม่ใช้ลูกปัดเปลี่ยนเป็นเพชรแทน นะคะก็ถึงหมื่นได้
อันนี้เท่าไหร่นะฮะที่ขายยังไม่ถามเลย
350 ค่ะ350
350เบียร์ลังหนึ่ง
350
ถูกกับเบียร์ลังหนึ่งเนี่ย
ถูกกว่าเบียร์ลังหนึ่งเพราะว่าคุณซื้อสุขภาพด้วยตรงนี้
ต้องแพงก่อน
save ต้นคอ
แล้ว มันจริงๆผมว่ามันก็ควรแพงกว่านี้นะคุณดารารัตน์นะ
คือตามหลักการ คำนวณในเรื่องราคาของธุรกิจเนี่ยอันเนี้ย พอสมควรแล้วค่ะสำหรับ
เป็นราคาที่
ยุติธรรม ยุติธรรมสำหรับทุกคน
ยุติธรรม คุณดารัตน์พอใจละ
พอใจ
เหลือให้ตัวเองเหลือให้
ก็
พนักงาน
ค่ะก็ผู้บริโภคก็ได้รับไปในสิ่งที่โอเคไม่ได้เกินเอื้อม
ครับ
ไม่ได้มีผลกระทบกับการใช้เงินในชีวิตประจำวันมากมายนัก
ตัดสินใจได้ใบเดียวแล้วมีเงินทอนกลับไปด้วย
ใช่แล้วคุณสามารถเผื่อแผ่เพื่อนได้คือติดโบให้ของขวัญเป็นสุขภาพ เป็น healthy อย่างหนึ่งให้กับเพื่อนๆได้
แต่ว่าคุณดารัตน์นี่ผมไปอบรม SME อะไรพวกนี้บ้างไหม
เยอะมากค่ะสัมมนาเยอะมากแล้วก็เป็นวิทยากรด้วยเป็น
สัมมนาเยอะมาก อ๋อเหรอฮะ
<laughs> เปิดเผยความลับ
อ้าวทำไมนะ
เป็นวิทยากรสอนในเรื่องของแผนธุรกิจในเรื่องของบัญชีค่ะ
วิทยากรด้านทรัพย์สินทางปัญญา โอ้โห
บัญชี
อยากขมเลย ถ้าจริงๆ จริงๆที่ถามว่าทำไมไม่ขายชิ้นละหมื่น แล้วไม่ขายชิ้นละ500เพราะส่วนใหญ่เคยได้ยินพวกนักวิชาการบางท่านเนี่ยเขาก็ทำไมคุณไม่ขายแพงอีกนิดเนี่ยคุณจะได้กำไรมากกว่านี้สักนิดนึง
ขายได้ค่ะขายแพงก็ขายได้แต่ขึ้นอยู่ว่าลูกค้าเนี่ย
อยากจะควักหรือเปล่า
ใช่แล้วเราวางที่ไหน
ฮะ
ถามว่าถ้าเราวาง ในระดับหนึ่งโอเคเราขายราคานี้
ฮะ
ถ้าเราเปลี่ยนที่วางเราอาจจะขายอีกราคาหนึ่งก็ได้แล้วถ้าเราขายต่างชาติเราอาจจะขายอีกราคาหนึ่ง
ครับ
ก็ย่อมได้อันนี้พูดถึงในราคาคนไทย
เปลี่ยนแบรนด์ดีไหม
<laughs> แบรนด์นี้คง
ไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นชื่อด้วยค่ะ ตัวดีนี่คือมาจากดารารัตน์
อ๋อเข้าใจละ
คิดทุกอย่างเองหมด
คุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็คงอยากจะสร้างธุรกิจนะให้เข้มแข็งแบบคุณดารัตน์บ้างนี่ก็กี่ปีแล้วนะฮะ
ก็5 ปีแล้วค่ะ5 ปีจะ6 ปีแล้ว
5 ปี 6 ปี
4-5 ปีแล้ว
เขาบอกเท่าไหร่นะ5 ปีโอ้นี่จะผ่านช่วง
ช่วงวิกฤต
5 ปีแรก
<laughs> ใช่ใช่
ส่วนใหญ่5 ปีแรกใช่ไหมฮะจะเหนื่อย
ค่ะ ใช่คือตอนนี้คนเริ่มรู้จักเยอะขึ้นแล้วไงคะเวลาออกห้างเนี่ย
ก็
ปีหนึ่งเราออก ซ้ำๆ2 ครั้ง3 ครั้งเซ็นทรัลเนี่ยลูกค้ามาเจอจำได้หมดแล้วค่ะ
ครับ
ออกงานเมืองทองก็ลูกค้าจำได้แล้ว
ครับ
คือไม่ต้องอธิบายมากแล้วลูกค้าปรี่เข้ามา เนี่ยอุ้ยมีแบบใหม่แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยซื้อใหม่
เข้ามาปุ๊บปรีเข้ามาไม่ใช่ว่าปรีปรีนี่คือเดินตรงเข้ามาเลยนะ
เดินตรงเข้ามาแล้วบอกไม่ต้องอธิบายแล้วไงคือรู้แล้ว
เอาเลยนะฮะทำยังไงอ่ะสุดท้ายนี่ก็ใกล้แล้วจะได้ฝากข้อคิดแล้ว ทุกคนเนี่ย คือทำงานเนี่ยก็ต้องมีอยากจะมีลูกน้องมีพนักงานนะฮะแต่คุณดารัตน์นี่เป็นวันแมนแก๊ง
ค่ะ
บริษัทนี้มีคนเดียว ทำยังไงฮะที่จะบริหารคนเดียวแล้วก็มีทีม B
ค่ะ
แล้วก็ให้ผลออกมาดีมีเทคนิคแนะนำยังไงฮะ
คือ อันนี้ข้อดีมันมีอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราทำงานคนเดียวเนี่ยเราสามารถตัดสินใจได้เลย
ครับ
เราสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วแล้วก็ คิด อะไรได้โดยที่
ไม่ต้องมีหุ้นส่วน
ไม่ติดขัดใช่
ไม่ต้องมาเถียงกัน
แต่ข้อเสียก็คือโอเคเราอาจจะ เสียโอกาสในส่วนของการระดมสมอง
ครับ
อันนั้นไม่เป็นไรเราหาความรู้เพิ่มได้
ครับ
นะคะใน Google ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะตอนนี้โลกมันเปิดกว้าง
มี ฮะ
มันมีข้อดีเยอะค่ะตรงที่เราทำตรงเนี้ยคือมันเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอย่างหนึ่งว่าทำอะไรก็ตามพยายามที่จะ ทำคนเดียวให้ได้คืออย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจถ้าไม่จำเป็น ในส่วนที่เราจะไม่ต้องใช้จำนวนเยอะๆ
คุณเรียน MBA มาบอกทีมสำคัญที่สุด
ทีมเราบริหารทีมในการเย็บไงคะ
ถูกต้อง
แต่ส่วนในการบริหารเนี่ย เราต้องบริหารให้ดีในเรื่องของทั้งบัญชีเพราะคิดต้นทุนและเรื่องราคา
ครับ
นะคะเรื่องการทำสต็อก การบริหารสต็อกเนี่ยสำคัญมากถ้าเกิดคุณทำผลิตสินค้ามากองเต็มบ้านเลยแล้วคุณระบายไม่ทันเนี่ยตลาดคุณไม่สอดคล้อง
ซึ่งมันเคยเต็มไหมฮะ
มันเคยเต็มแล้วมันก็ต้องรีบไปอย่างเร็วเลยคือใกล้ช่วงปีใหม่ใช่ต้องวนอย่างเร็ว
คือให้สินค้ามันหมุน
ใช่เพราะถ้าเกิดคุณกองไว้เนี่ยนั่นหมายถึงเงินไง
ครับ
เงินกองอยู่ตรงนั้น แล้วถ้าเกิดเราระบายไม่ออกเนี่ยทั้งกำไรทั้งทุนมันก็กิน
นี่ฮะมือฮะ
เวลาใช่
มือก่ายหน้าผาก
คือทุกอย่างต้องบริหารคือ FIFO LIFO มันอาจจะโอเคมันก็นานแล้วในเรื่องของสต็อกนะคะบริหารสต็อกทุกอย่างต้องหยิบมาใช้แล้วพยายามคิดในเรื่องของการเรียนรู้ว่าในเรื่องของ
ครับ
graphic design อะไรก็แล้วแต่เราพยายามทำเองให้เป็นเราจะต้องไม่ต้องไปติดว่าอาศัยคนอื่นว่า
โอ้โหนี่ทำเองหมดเลยนะเนี่ย
graphic design พวกกล่องเนี่ยค่ะ
โอ้โห
เราก็คือปกติเนี่ยถ้าคอมเราไม่เก่งมากเนี่ยนะคะเราก็ใช้มือวาดว่าสิ่งที่เราจินตนาการออกมาอยู่บนกระดาษแล้วเราให้คนที่เก่งกว่าเราเนี่ยช่วยตรงที่ว่า graphic design ตรงนี้นะพี่ตรงนี้ตรงนี้มันซ้อนกันยังไงแล้วก็โปรแกรม Illustrator เนี่ยซื้อหนังสือมาแล้วก็หัดทำจนได้ค่ะมันจะได้อย่างใจเราเลยว่าสิ่งที่เราอยู่ในสมองเราเนี่ยคิดออกมาปุ๊บเราวาดมือออกมาเนี่ยเนี่ยมันหลุดออกมาอยู่ที่หน้าที่เราตามที่เราคิดเลย
โอ้โห ครับ ครับ
ออกมาได้อย่างใจเลย
ฮะ
นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำเองทั้งหมด
ครับท่านผู้ชมฮะก็ธุรกิจนี้มีคนเดียวนะฮะก็บางทีหลายท่านอาจจะ ที่ชมรายการก็คิดว่าโอ้โหจะเริ่มยังไงดีเพราะว่าหลายท่านอาจจะ ก็คงเป็นก็เหมือนคนเราก็เป็นมนุษย์เงินเดือนกันมาทั้งนั้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อยากจะสตาร์ทธุรกิจขึ้นมานะฮะแต่สิ่งที่คุณดารารัตน์ทำมาวันนี้6 ปีผ่านมาแล้วครับ ท่านผู้ชมที่รายการก็ต้องนึกถึงอารมณ์ว่า6 ปีที่แล้ว ท่านที่จะเริ่มก็คล้ายๆคุณดารารัตน์เนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มทำเองทำทุกอย่างเองทั้งหมดนะฮะ เอาละก็ ในช่วงท้ายของรายการนี้ก็อยากจะให้คุณดารารัตน์ได้ ฝากแง่คิดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยี ในการขายของบ้างนะฮะเพราะเห็นเมื่อกี้บอกว่า
ค่ะ ใช้เว็บไซต์
ใช้เว็บไซต์ขายของมากกว่าที่จตุจักรซะอีกแต่ผมก็ยังแปลกใจว่าทำไมไม่ปิดจตุจักรไปเลยแล้วมาค้าแต่เว็บอย่างเดียวฮะ
ใช่ค่ะ ก็ เคยมีขึ้นมาในความคิดเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราต้องคิดทบทวนให้ดีก่อนแล้วก็บริหารให้ลงตัวว่า
แวบหนึ่ง ครับ
เราถ้าเราปิดมันไปเนี่ยเราสูญเสียอะไรแต่ถ้าเราปิดมันไปแล้วเราไม่สูญเสียอะไรไม่มีผลเราก็อาจจะเลือกทำ
แสดงว่าค่าเช่าเรายังโอเคอยู่
ใช่
สบายๆจ่ายอ่ะฝากเลยครับ
ค่ะก็อยากจะให้แง่คิดกับท่านผู้ประกอบการใหม่ๆนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะทำธุรกิจตรงนี้เนี่ย ให้มันเจริญก้าวหน้าเนี่ยนะคะทุกวันนี้โลกมันหมุนไป
ครับ
ทุกวันแล้วก็มันกว้างมากจนเราสามารถที่จะ เชื่อมโยงกันได้โดยไอทีแล้วอะค่ะโดยโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถเชื่อมโยงเราได้หมดระหว่างลูกค้ากับเรา นะคะเรากับ แหล่งวัตถุดิบสามารถเชื่อมโยงกันได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเราใช้สิ่งที่โลกพัฒนาเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็จะฝากแง่คิดอีกอย่างหนึ่งให้ท่านผู้ชม มากๆก็คือการศึกษาหาความรู้ให้มากสิ่งที่เราอยากรู้อะไรเนี่ยเราสามารถที่จะ search เข้าไปในคอมพิวเตอร์ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ใช้เน็ตให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ ค้นคว้าหาความรู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อันนั้นจะเป็นประโยชน์กับตัวเรามากโดยที่เราอาจจะไม่ต้องอาศัยคนอื่นหรืออาศัยคนอื่นน้อยลง
ครับ
เราก็จะมีความรู้ความสามารถตรงนั้นที่กันทำให้มันสำเร็จได้ในวันข้างหน้าค่ะ
ครับ ถ้าอยากได้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้สั่งซื้อได้ที่
สั่งซื้อได้ที่
ครับ
เว็บไซต์นะคะ thaibestherb.com thai Thai นะคะ best best แล้วก็ herbs.com นะคะ thaibestherb.com แล้วก็เบอร์โทรนะคะ
เชิญครับ
081 ค่ะ 935 9740 นะคะติดต่อดิฉันได้โดยตรงเลยดารารัตน์ ธเนศวานิชนะคะแล้วก็เบอร์ที่ออฟฟิศนะคะ 02 571 2589 ค่ะ
ครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เดินทางไปไหนมาไหนนะฮะบริษัทรถทัวร์สายการบินนะครับ หรือว่า บริษัทรถที่ขายรถต่างๆแถมให้ลูกค้าได้นะครับ
ค่ะเป็นพรีเมียมได้ค่ะเป็นแคมเปญได้
ลูกค้าซื้อรถใช่นะฮะ ครับผมเอาละครับก็วันนี้ รายการ KonThaiKhemKheang หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณคุณดารารัตน์มากที่มาให้ความรู้นะครับวันนี้ผมชีพธรรมคำพิเศษนะครับและคุณดารารัตน์ธเนศวานิชกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยดีเบสเฮิร์บจำกัดลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
และก็ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ